นี้เราจะมา ซื้อของขวัญให้แฟนคลับของพวกเรากันไป let's go
ผู้ที่ได้รับไปก็คือผู้ที่เดาถูกว่าใน EP หน้าเราจะไปจังหวัดไหน
ผมได้แล้ว
จริง
ใช่นี่
ราวตากผ้าเหรอ
ราวตากผ้าจริงๆสมุทรสงครามเนี่ย present เลย เป็นเมืองที่เราต้องไปดำหอย แล้วมันผ้าเนี่ยก็จะเปียกสิ่งที่สำคัญในการทำให้ผ้าแห้งคืออะไร
ก่อนที่จะเอาไปซัก
ตากผ้า
ต้องแห้ง
นี่เห็นไหม
แห้งเลยอบอ้าวนี่
เราจะอยู่ที่ดอนหอดหลอยนะครับผมไฮหลอดล้อเลย
เป็นของคู่กันไป
ผมเลือกเป็นถาดนะครับ จริงๆ มันก็เกี่ยวกับสมุทรสงครามที่สามารถเอาไปทำอาหารทะเลได้ คือก็ไม่อยากให้ทุกคนเครียดครับ มันสามารถแบบดัดแปลงได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการวางของ หรือว่าการเล่นตลก ถ้าไม่เชื่ออย่างนี้ครับ อย่างสีเหลือง
Yellow
ไม่ตลก
สาระหน่อย เป็นสิ่งที่ผมใช้จริงในห้อง แล้วก็รู้สึกว่า ใครได้ไปยังไงก็ได้ใช้จริง ถ้ารู้ว่าใช้ยังไง แล้วก็ใช้ได้ที่ไหนบ้าง
ใจเย็น
ห้อยอะไร
ห้อยอะไร
ห้อยหลอด